Z T V.
ตอนนี้นะคะเอก็อยู่กับผู้บริหารของลามิน่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่จัน
สวัสดีค่ะเอ๊ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามถึงไฮไลท์ค่ะ ปีนี้ลามิน่ามีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
อยู่บนรถ สาม คันที่จัดแสดงอยู่ในบูธของลามิน่าเลยค่ะเอ๊ะ
ค่ะ
ขอเปิดตัวด้วย Lamborghini สีฟ้าสวยคันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือไฮไลท์บนรถคันนี้ก็จะเป็นฟิล์มกันสะเก็ดหินของลูมารถสวยๆแบบนี้ต้องปกป้องสีรถอย่างดีด้วยฟิล์มกันสะเก็ดหินคุณภาพสูงจากสหรัฐอเมริกา ส่วนฟิล์มกรองแสง
ค่ะ
ก็จะเป็นฟิล์มใสที่กันความร้อนได้ดีสูงสุดกันรังสี ยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่รบกวนสัญญาณดิจิตอลด้วยเป็น Stratos เจ็ดสิบ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีก สอง คันด้านหลัง
ด้านหลังนี้เลย
ไฮไลท์เช่นกันสำหรับท่านที่ชอบฟิล์มเข้ม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับฟิล์มเข้มก็จะเป็น Lamina Digital Ceramatrix นะคะแล้วก็น้องใหม่
อืม
Lamina ซี เอ็ม Series ในกลุ่ม Lamina Digital ค่ะ คือไม่รบกวนสัญญาณดิจิทัลใดๆเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าถามถึงโปรโมชั่นล่ะคะ ปีนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้างคะพี่จัน
ค่ะก็มีส่วนลดพิเศษต่างๆ มากมายนะคะ ยกตัวอย่าง Lamina Digital Ceramatrix ก็มีส่วนลดสูงสุด เจ็ดพัน บาท แล้วก็มีแถมเครื่องฟอกอากาศด้วย แต่ไฮไลท์ที่สำคัญนะคะ ก็คือในเรื่องของยอดขายทุกคันที่เกิดขึ้นในงานของ Lamina Film เนี่ยเราจะเก็บไว้ สองร้อย บาท ไปร่วมกันปลูกป่ากับรักโลกกับ
อ๋อ
Lamina ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานี้
ถ้าพูดถึงลามิน่านะคะ ไม่พูดถึงกิจกรรม ซี เอส อาร์ ไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ
ปีนี้มีอะไรบ้างนะคะ
นอกเหนือจากรักโลกกับลามิน่าที่เราจะร่วมกิจกรรมกันสำหรับลูกค้าที่จองฟิล์มในงานแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินหน้าโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน เริ่มสร้างอาคารเรียนเป็นจังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ
ส่วนจะเป็นโรงเรียนอะไรชื่ออะไรเนี่ยไว้ค่อยบอกกล่าวทาง Z-TV อีกทีนึงรวมทั้งกิจกรรม ซี เอส อาร์ ต่างๆที่จะต่อเนื่องกันมาด้วยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ พี่จันให้พี่จันฝากอะไรถึงคุณผู้ชมชาว Z-TV หน่อยค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านชาว Z-TV วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะคะ ขอเรียนเชิญมาชมเทคโนโลยีด้านยานยนต์ดีๆ แล้วก็แวะชมนวัตกรรมฟิล์มกรองแสงของลามิน่าก็เข้าห่วง ฟิล์มอะไรก็ได้ไม่ได้ลามิน่าได้ทุกรุ่นที่ Challenger Hall หนึ่ง ที่เสาร์ที่ สิบสาม แวะมาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลวันหยุด Long Weekend ที่จะเข้ามาถึงในเดือนเมษายนทั้งสองเทศกาลเลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณพี่จันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ